ยามเมื่อลมพัดหวน
มุทิตากษิณาคุรุชน อุทิศตนราชการงานศึกษา ท่านประทีปสัญลักษณ์ประจักษ์ตา ผู้นำพาสบาย้อยอย่างภาคภูมิ บุษกรอ่อนประชูผู้สันทัด เกียรติประวัติกระจ่างใสในภาษา ชนชื่นชมสุดาวดีที่ลือชา ศิษย์วันทากตัญญูรู้คุณคน พิสมัยมิลืมดินถิ่นคูหา พัฒนาส่งเสริมศิษย์จิตอาสา วัชรพงศ์ผู้มุ่งในปฏิญญา วัฒนาลูกเสือไทยให้ยั่งยืน กีรติจิตก่อเกื้อเอื้อประโยชน์ นามอุโคตร้อยมาลัยไม่เป็นสอง สชาสิริผู้เชี่ยวชาญงานคัดกรอง ท่านรับรองและแก้ไขด้วยใจจริง อีกครูนิมาริยะสละสุข สอนเชิงรุกย้ำคิดทำนำสมัย ครูชำนิทำความดีด้วยหัวใจ เพียงหวังให้ศิษย์ได้ดีมีวิชา ครูอุไรแห่งนากันท่านเน้นสอน ลำดับก่อนกระบวนงานการคิดเห็น มูฮัมหมัดมุ่งคิดได้ทำให้เป็น เปิดประเด็นคิดนอกกรอบตอบเหตุการณ์ สอรีปะมุ่งหลักธรรมนำวิถี สอนสิ่งดีมีตามหลักศาสนา อีกนายลอบเพื่อนรักใคร่ได้พึ่งพา ดังสมญาคนใจถึงซึ้งใจกัน นายอุบันงานปูนไม้ได้ฝนฝึก ด้วยสำนึกอยู่พอเพียงเยี่ยงพ่อหลวง คุณความดีสั่งสมไว้ให้ชื่นทรวง ภารกิจที่หนักหน่วงได้คลายใจ เปรียบเรือจ้างวางไม้พายได้ชื่นจิต สมดังคิดคำนิยมสมสมัย ว่าครั้งหนึ่งอุทิศกายถวายใจ จารึกไว้รับใช้งานการแผ่นดิน
ครับผมนายประทีป เงารัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนสะบ้าย้อยสปป.สงขลาเขต3เริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อ วันที่ 1 มิถุนายน 2533 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านบาโวย สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอสะบ้าย้อยสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสงขลา ความภาคภูมิใจในการรับราชการ ผม เป็นในการปฏิบัติราชการ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำหน้าที่ของตนเอง เต็มความรู้ความสามารถมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆรุ่นหลังครับก็อยากจะบอกว่าในการปฏิบัติงานราชการ เราต้องรู้จักหน้าที่และก็ความรับผิดชอบ จึงจะประสบความสำเร็จครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อบุษกร ตกชูนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2507 ชีวิตเริ่มต้นตอนแรกก็เกิดที่อำเภอสะบ้าย้อยนะคะ แล้วก็ไปโตที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็มาเรียนต่อจนสำเร็จปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูสงขลาวิชาเอกภาษาไทย สอบบรรจุครั้งแรกไปรับราชการที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส ถ้าพูดถึงความสำเร็จที่ผ่านมาตัวพี่จะไม่ยึดติดว่าเราจะต้องทำผลงานทางวิชาการ แต่พี่อยากสอนเด็กสอนเด็กเพื่อเด็ก เพราะพี่บอกในคติพจน์ของพี่ก็คือการทำงานเพื่องาน ความภาคภูมิใจพูดถึงความสำเร็จในการทำงานนะคะ ตอนอยู่คลบด ที่เป็นครูแนะแนวดีเด่นระดับประเทศได้รางวัลจากสปช.แล้วก็พาโรงเรียนได้เป็นโรงเรียนจัดกิจกรรมแนะแนวดีเด่นของจังหวัดสงขลา ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการทำงานระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ อันนี้สิ่งที่พี่ถ้าถามว่าอยากจะฝากไหมไม่ฝากทุกคนก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีหน้าที่อะไรก็อยากให้ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่อย่างที่พี่บอกถ้าทุกคนทำงานเพื่องานที่เราได้เนี่ยเราจะสำเร็จและจะนำพาในหลายๆอย่างมาให้เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเกียรติยศชื่อเสียงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในความคิดของพี่ก็คือทำงานเพื่องานเมื่องานสำเร็จเราจะรู้สึกเรามีความสุขแล้วก็ภาคภูมิใจในงานที่เราทำงาน
นางสุดาวดีแฟบกระโทก ครูโรงเรียนสะบ้าย้อย เกิดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2506 อายุราชการ 31 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูสงขลา คติพจน์ในการทำงาน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2536 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิสมัยพงษ์สุวรรณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคูหานะคะ เกิดวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2507 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2541 ที่โรงเรียนบ้านคูหา รวมอายุราชการนะคะ 26 ปี 1 เดือนนะคะ อาชีพครูเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันนะคะ เป็นอาชีพที่รัก การทำงานท้าทาย เมื่อมีความสำเร็จก็เกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากน้องๆก็คือ การเป็นคนเก่งคนดีนั้นมีเยอะ แต่ฝากในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมวัชรพงษ์ไฝสุขนะครับ ชื่อเล่นครูตะนะครับประวัติการทำงานนะครับผมบรรจุเมื่อปี 2539 นะครับที่โรงเรียนมาลาศรีตาจิตเบตงจังหวัดยะลานะครับสำหรับความภาคภูมิใจนะครับก็มีความภาคภูมิใจนะครับหลังจากที่ได้รับการเลือกตั้งนะครับให้เป็นผู้แทนครูนะครับในอกคศเขตพื้นที่การศึกษานะครับได้รับการเลือกตั้งนะครับให้เป็น กรรมการครุสภาเขตพื้นที่การศึกษานะครับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการ นะครับของสมาพันธ์ครูจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นผู้แทนครู ผู้ประกอบวิชาชีพครูนะครับของครุสภา ของเขตพื้นที่การศึกษานะครับ แล้วก็อยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆรุ่นหลังนะครับ ก็คือฝากความตั้งใจนะครับ ให้น้องได้ทำงานนะครับ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เป็นคนดีนะครับ ส่งเสริมให้น้องๆได้ มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษนะครับ มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ กีรติกองการ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ อายุราชการ 29 ปี 6 เดือน บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านถ้ำตลอดในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสงขลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ความประทับใจ ความภาคภูมิใจในชีวิตราชการ มีความภูมิใจในอาชีพครู ภูมิใจในตนเองที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาโดยตลอด จนเกษียณอายุราชการ ณ โรงเรียนบ้านถ้ำตลอดแห่งนี้ เป็นระยะเวลา 29 ปี สิ่งที่ต้องฝากคุณครูรุ่นหลัง อาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีความสำคัญมาก จึงจำเป็นจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีและคนเก่งของสังคม โดยใช้ความขยันทุ่มเท และซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติหน้าที่
สวัสดีค่ะ ชื่อสชาสิริศรีคงอยู่นะคะ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านโคกสีเหลงค่ะ ก็เข้าสู่วงการตั้งแต่ปี 2548 ในช่วงนั้นก็คือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เป็นครูลูกจ้างอยู่ที่โรงเรียนบ้านเขาแดงกุศลวิทยาค่ะ หลังจากนั้นปี 2549 ก็ไปเป็นพนักงานราชการ ที่โรงเรียนบ้านคอรอมุดอ แล้วก็บรรจุที่โรงเรียนบ้านโคกสีเหลงนะคะ เมื่อปี 2553 ก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันนะคะ ในส่วนของ ความภาคภูมิใจก็คือหลังจากที่ได้ทำงานเป็นข้าราชการครูไม่ว่าจะในตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่เราก็คือเราเซตตัวเองได้ว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ผลความสำเร็จก็คือเด็กในหลาย ๆ คนของเราเนี่ยได้รับความสำเร็จซึ่งปัจจุบันก็มีนักเรียนที่ได้บรรจุเป็นข้าราชการครูเหมือนเราแล้วด้วยนะคะ ก็ภูมิใจที่ว่าเด็กที่อยู่ในมือของเราเนี่ยเขาก็ก้าวหน้ามาในทางที่เดียวกับเราเป็น ก็หวังว่าเขาจะเป็นคนที่ดีของสังคมต่อไปนะคะ สุดท้ายก็อยากฝากไว้ว่าจากคนรุ่นหลังนะคะ ก็คือให้รักลูกศิษย์เหมือนรักลูกหลานของตัวเอง แล้วสิ่งที่เราทำทุกอย่างก็จะได้รับความสำเร็จเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันชื่อนางหนิงมาริยะนิเมร้อนะคะ บรรจุเป็นอาจารย์หนึ่งนะคะ ที่โรงเรียนบ้านน้ำบ่ออำเภอปานาเระ แล้วก็ต่อมาก็ได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านซูโซะ ประมาณ1 ปีกว่าๆแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านห้วยบอนหลังจากนั้นจนเกษียณ ทีนี้อายุราชการทั้งหมดก็คือ 32 ปีกับ 4 เดือนทีนี้หลักการในการทำงานของดิฉันที่ทำงานอยู่เป็นข้าราชการครูนี่นะคะว่างานแต่ละวันนั้นต้องทำให้เสร็จ เพราะเราไม่รู้ว่าในวันพรุ่งนี้มีงานอะไรอีกไหม เพราะฉะนั้นงานของวันนี้ก็ทำให้เสร็จในวันนี้อย่าคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีงานอะไรที่ เข้ามาอีกในชีวิตประจำวันของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางชำนิสุจริต ครูโรงเรียนบ้านไร่ค่ะ บรรจุรับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2540 ที่โรงเรียนบ้านซูโซะ รวมอายุราชการ 27 ปีค่ะ ภูมิใจค่ะที่ได้เป็นครู ดีใจภูมิใจที่ได้ให้ความรู้ ได้อบรม ได้สั่งสอนเด็ก ให้เด็กเป็นคนดี เป็นคนมีความรู้ เป็นคนดีของครอบครัว เป็นคนดีของสังคม และก็เป็นคนดีของประเทศชาติ และอยู่ในสังคม อย่างมีความสุขค่ะ อยากฝากถึงคุณครูรุ่นหลัง ขอให้คิดว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่สำคัญ ครูเป็นผู้สร้างคน ครูเป็นผู้สร้างชาติ ชาติจะพัฒนาไปได้ด้วยครูเราทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอุไรเพ็งลาย ครูโรงเรียนชุมชนบ้านนากัน บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2533 ที่โรงเรียนบ้านปารี อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส อายุราชการ 34 ปี 4 เดือน ความภาคภูมิใจ ไม่ว่าไปอยู่โรงเรียนไหน ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้างานมาตลอด เช่นหัวหน้างานวิชาการ หัวหน้างานฝ่ายบุคคล และหัวหน้างานฝ่ายบริหารทั่วไป และความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้เห็นลูกศิษย์เป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีคุณภาพ สามารถไปสอบเรียนต่อโรงเรียนดังๆได้ และก็มีอาชีพที่มั่นคง อยากจะฝากรุ่นน้อง ให้เป็นครูต้นแบบในทางที่ดีให้กับนักเรียน สอนให้นักเรียนเป็นคนดี มีความสุข อยู่ในสังคม ได้อย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายมูฮัมหมัดหอมุสอ เกิดวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2507 บ้านอยู่ที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านบุเกะคาลุโคอำเภอยะหาจังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 17 เดือนพฤษภาคม 2547 ปัจจุบันเป็นครูชำนาญการโรงเรียนบ้านมอละแต รวมอายุราชการได้ 21 ปี คติพจน์ ทำงานได้ทุกอย่างได้ทำด้วยความสามารถ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสริปะโอหมาน เกิดเมื่อวันที่ 8 เดือนกันยายน พศ 2507 เริ่มเข้ามาทำงานในโรงเรียนธรรมศาสตร์จุฬา1เมื่อวันที่ 2 เดือนมีนาคม พศ 2542 เข้ามาดำรงในตำแหน่งวิทยากรอิสลามศึกษารายชั่วโมง หลังจากนั้นได้ปรับตำแหน่งขึ้นเป็นครูผู้สอนศาสนาอิสลามพนักงานในตำแหน่งพนักงานราชการ มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะดิฉันเหมือนกับว่าได้รับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากอัลลอฮ์เพื่อศึกษาในหลักการของศาสนาอิสลาม สิ่งที่จะฝากไว้กับน้องๆรุ่นหลังก็คือ คุณครูทุกคนที่ทำหน้าที่ณตรงนี้จะต้องมีความรับผิดชอบที่สูง เพราะผู้ที่มีความรับผิดชอบนั้น การงานจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แต่ในความรับผิดชอบนั้นเป็นการกระทำการทำงาน ในการทำงานนั้นทุกคนจะต้องมีความผิดเกิดขึ้น แต่ในความผิดนั้นจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน แต่การยอมรับผิดนั้นเกิดขึ้นเพียงกับมนุษย์บางคนเท่านั้น ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายรอบช่องแคว้น เกิดวันที่ 17 มีนาคม พศ 2507 ได้เข้าบรรจุเป็นนักการภารโรงของโรงเรียนบ้านมุนี 28 กรกฎาคม พศ 2540 รวมอายุราชการทั้งหมด 27 ปี 2 เดือน การทำงานลำบากนัก แต่ถ้าจะให้ลำบากกว่านี้คือการที่เราไม่มีงานทำขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายอุบันหวานวงศ์นักการภารโรงโรงเรียนบ้านคูหา การบรรจุนักการภารโรงเมื่อวันที่ 12 กันยายน พศ 2532 ลงที่โรงเรียนสะบ้าย้อยตำบลสะบ้าย้อยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา หลังจากนั้น ก็ ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านคูหาในปีพศ 2537 มาจนถึงปัจจุบัน อายุราชการทั้งหมดก็ 35 ปีกว่าๆ แล้วก็การทำงาน ความสำเร็จในชีวิต ทำให้กับองค์กรของโรงเรียนได้ผลประโยชน์รับกับบุคลากรนักเรียนและชุมชน
กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝนร่วงจากฟ้า วันที่มองหาใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
กาลครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆ เมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน ราวกับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้ น แต่ในคืนเหน็บหนาวเกินจะต้านทานคืนที่ความเหงา เข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษและสำคัญ ปรากฏในใจฉัน การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆ เมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน ราวกับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน
ฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษฉันจะทำ
ฉันจะทำ
ทุ กสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น
เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหมฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน
คิดถึงเธอทุกวัน
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลละครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน